Happy birthday
To you. Happy birthday to you.
Happy birthday
เขาได้ไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ
แม่นะ
เค้กนมเปรี้ยวปีโป้
เค้กนมเปรี้ยวปีโป้นะครับ
ใส่เข้าไป
แม่มันดึงๆนะ
ดึงโอเค ให้แช่เย็นก่อนไหมค่อยกินอ่ะ กล่องที่เหลือ อันนี้เรา แล้วเราก็จะใส่นมเปรี้ยวลงไป
ค่ะครับวันนี้เราจะมาทำบล็อกแม่ครีมกันครับ
ไม่ใช่บล็อกแม่พิมพ์เราจะมาทำ วุ้นนมเปรี้ยวใส่ปีโป้ เป็นเค้กวันเกิดให้พ่อใช่ไหม
แล้วครับบล็อกแม่พิมพ์มาแม่
บล็อกแม่แป้นพิมพ์ด้วย พร้อมไหม
พร้อมแล้วไปดูกันเลยให้เด็กๆเล่นนะบล็อกแม่พิมพ์ แม่
ตอนนี้เราก็ละลายผงวุ้นอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่นมเปรี้ยวลงไป มันจะเป็นเค้กวุ้นนมเปรี้ยวปีโป้ที่เด็ก น่าจะชอบ <laughs> ไม่รู้ว่าเด็กชอบหรือเปล่า แต่คิดว่าเด็กน่าจะชอบ ชิโน่มาเร็ว แล้วเราก็จะใส่นมเปรี้ยวลงไป มันคิดว่ามันคงจะน่าจะอร่อยเนาะแต่ไม่รู้ว่าประสบ ความสำเร็จหรือเปล่า โอเค3กล่องน่าจะพอ
อร่อย เค้กนมเปรี้ยว กิน
ให้แช่เย็นก่อนไหมค่อยกินอ่ะ กล่องที่เหลือ
ไปกินเลยเหรอ
อันนี้เราก็จะให้ผงวุ้นมันละลายแต่เอ๊ะทำไมมันไม่ละลาย มันจะสำเร็จไหมเนี่ย
ไม่รู้
เดี๋ยวเราจะคนไปเรื่อยๆก่อนเนาะ ชิโน่ว่ามันจะสำเร็จไม่รู้
ทำเด็กแน่นอนครับแม่ตอนไปบ้านพ่ออ้อมเดี๋ยวเรามาเล่นบล็อกแม่พิมพ์กัน ใช่ไหม
บล็อกแม่พิมพ์อะไรเลย
วันนี้เป็นวันเกิดพ่อครับ ก็จะมาปักเค้กบอกให้พ่อ บอกให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรง นะครับ บักกัว อะไรเนี่ย กินขี้
เด็กๆตัวป่วนก็จะมาช่วยเรา
เปรี้ยว พี่น่าเป็น
นี่อะไรชินจังนี่อะไร
แม่คะพี่น่าเป็นกำลังใจกับชินจัง
ฮะ โอเค
สีแดง
สีแดงภาษาอังกฤษว่าอะไร
แล้วพ่อเป็นตากล้องให้ใช่ไหม
ไม่ใช่ yellow ลูก ไม่ใช่ yellow
แดงครับ
สีแดงภาษาอังกฤษว่าอะไรพี่ชิโน่
ไม่รู้จักกับ
red
เด็กใช่ไหม
เราก็จะตกแต่งแบบนี้
มีสีขาวด้วยดิจ๊ะ
แล้วก็จะวางปีโป้ลงไป
น้ำ ชัดๆ
เอามาช่วยแม่ทำดู
อาจจะใส่
เอาจริงตากล้องแกะกล้องถ่ายตลอดเลย
ลองชิมดูซิอร่อยไหมอันนี้
ไม่
ชิมดูได้ ปีโป้ไง
เอาชีน่าไม่ชอบ อะไรไหม พี่น้องก็จะเป็นดูกับ
เขาเรียกว่าอะไรนะเค้กอะไรนะเค้กปีโป้
หน้ามันดึงๆนะแม่นะ
เค้กนมเปรี้ยวปีโป้
เค้กนมเปรี้ยวปีโป้นะครับ
ใส่เข้าไป
แม่มันดึงๆ
ดึงๆโอเคหลังจากนั้นเราก็จะ ใส่วุ้น
ไหนวุ้น พี่น่าไม่เห็น
นี่เหรอ
โง่วุ้นไม่ใช่
จะเซ็ตตัว
ปีโป้ดึงดึงปึ๋งปึ๋งปึ๋งต่างออปปี้จริงไหมเอานี้ไปด้วย
กับหัว
นี่ใส่เหรอ
อะไร
เดี๋ยว
อะไรไม่ได้
ให้แม่มาตัดให้
ฮะ
อะไรของคิม
ว้าวมาแล้วเหรอนี่อะไรอ่ะ
แข็งตึงปั๊บเลยฮะ
ตอนนี้ก็เค้กของเราก็เซ็ตตัวมาแล้วเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวแม่แกะให้
เอ๊ะ
เย่เย่เย่
แม่น่ากินจับวุ้นดีๆ
เดี๋ยวโอเค มันจะออกมาไหม
ให้มันละลายก่อนไหม ให้มัน ละลายลงจากตรงนี้ก่อน
เดี๋ยว
ใช่ไหมแม่
ฮะ
ให้มันละลายลงจากตรงนี้ก่อน
นี่มันไม่ออกอยู่นี่ใช่ไหม
ฮะ
ไม่ทำให้ออก เดี๋ยวเด็กๆเดี๋ยว
หรือว่าเราจะทำให้จานแตกดีไหม
ว้าชินใจเย็นแป๊บนึงหนู
อุ้ยนี่นี่ เฮ้ยออกแล้ว
เดี๋ยว
นี่เร็ว ออกไหมออกไหม เออออกเร็ว
ปึ๊บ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 
ว้าวอันนี้
แล้วก็ปักเทียนกัน ปักเทียนกันนะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรพี่โน่
เค้ก ตรงเนี้ยมัน
เดี๋ยวอย่าไปจับแบบนั้นมือมันเลอะลูก
มันไม่ครับตรงเนี้ยเหมือน นี่มันนุ่ม
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็สำเร็จผลนะครับ
ว้าวอย่าไปจับเลอะ
แม่กับเด็กๆทำให้พ่อเหรอ
ใช่ครับ
ทำให้พ่อเหรอ
Happy
พี่โน่ล้างมือยัง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปล้างก่อน
เออไปล้างมือก่อน
ใกล้ๆเองนะแม่ เขาที่นะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเป่า <laughs> ชิโน่ร้องเพลงก่อนเลย
Happy birthday
เอาไปนั่งฝั่งนู้นไปนั่งฝั่งนู้น เอาร้องเพลงก่อน
หนึ่งสองสาม
Happy birthday
to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอาไว้ความมันเกิดก่อนยัง
พี่โน่บอกอวยพรวันเกิดพ่อ
ให้พ่อสุขภาพแข็งแรง Happy birthday ขอให้พ่อมีความสุข
นี่เอาชินจังจุ๊บพ่อก่อนชินจังจุ๊บพ่อก่อน
เย้
จุ๊บพ่อก่อนนะ
จุ๊บพ่อก่อน เราก็มาชิมกันเลย อ่ะ
เอาออกหน่อย
เดี๋ยวเอาออก
อ่ะลองตัดดูสิมันน่ากินไหม
มากินกันเลยดีจังดีดีดี
จื
ว้าวว้าวโอ้โห
โอ้โหเค้กทำเองนั่นแหละ
ใครแม่
ฝีมือใครอ่ะ
แม่
เดี๋ยวนี่ไงเอาถ้วยมา
ว้าวดูสีก่อน
ไม่ใช่เหรอ
อืม
เลยปีโป้อร่อย
อร่อย
ใช้ได้ไหม
เททู
พี่โน่ชอบไหม อ่ะป้อนชินจังด้วย ป้อนชินจังก่อน
พ่อเหมือนพิซซ่าไหม
จัง
พ่อรู้พ่อคะ
อร่อยไหม
อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยครับ ถ้าใครรอรู้ว่ากดตามเลย100,000 ล้าน
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย แล้วตัวนี้มันไม่ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย ที่